ช่วงนี้ทำความเข้าใจกับนักวิ่งมินิมาราธอนของเรานะครับ ทุกคนจะต้องได้รับ bib นะครับได้รับ checkpoint นะครับ ถ้าไม่ได้รับ checkpoint แล้วเข้าเส้นชัยคณะกรรมการถือว่าท่านยังไม่ผ่านจุดที่สำคัญนะครับผม นะครับ ตอนนี้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง คณะกรรมการจัดการแข่งขันเรียบร้อย และรถนำเรียบร้อยนะครับผม จะเดินผ่านไปมานะครับ ตรงนี้นะครับผมจะนับถอยหลังนะครับผม นับถอยหลังแล้วก็จะทำคณะกรรมการจะ รับการกดเลยนะครับ 5 4 3 2 1
ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวเรามาเจอกันที่หน้าเส้นชัยนะฮะ นักวิ่งระยะ fun run ไม่ต้องรีบนะครับนักวิ่งระยะ
ปล่อยตัว ไปนะครับผม
fun run ไม่ต้องรีบครับ เรายังไม่ออกตัวนะครับนักวิ่ง fun run นะฮะ
ไปแล้วนะครับไปแล้วครับมินิมาราธอนของเรานะครับผม โอเค ตบมือให้เกียรติกับคณะพระสิงห์มินิมาราธอนของเราด้วยครับ
วิ่ง fun run ยังมีเวลาที่อุ่นเครื่องรออยู่นะฮะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่วงสักหน่อยนะฮะ
ครับผมครับ ท่านนายกวิ่งเองเลยครับวันนี้ครับผม ท่านนายกวิ่งปิดท้ายเลยนะครับวันนี้สุดยอดจริงๆครับผม
เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าโออคนแรกคือ นักวิ่งจากที่ไหนนะฮะ ช่วงนี้ระยะ fun run อุ่นเครื่องรอก่อนได้เลยนะฮะ
ครับทำความเข้าใจกับนักวิ่งทุกท่านนะครับมินิเราปล่อยตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ fun run เราจะปล่อยตัวทางด้านนี้นะครับผมจะหัน หน้าไปด้านโน้นนะครับผม
fun run นะครับ fun run เดี๋ยวเราจะสวนกับนักวิ่งของระยะมินิครับ
ครับผม ครับ